สวัสดีครับผม สวัสดีเช้าวันนี้ก็ตรงกับวันที่ 1 มิถุนา 2565 นะฮะ และเช่นเคยนะครับสำหรับเช้าๆในวันนี้ก็มีคิวปล่อยรถ 4 ประตู Highlander 1.9 Z เกียร์ธรรมดานะฮะ นี่มีคิวส่งมอบในวันนี้นะฮะ วันที่ 1 มิถุนา 2565 นะฮะ กับคันนี้ฮะนี่สีเทาลัมโบเลย 892,000 บาท สำหรับสีนี้นะฮะเกียร์ธรรมดานะครับ กับโปรโมชั่นที่สามารถออกรถได้จริงสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ 39,000 บาท นี่อุปกรณ์ตกแต่งก็ได้ครบๆเหมือนคันนี้เลย มีฟิล์มกรองแสงให้กรอบป้ายพยางมีครบครับ พื้นบุกบะของ ISUZU นะฮะให้เป็นของแท้นะครับทางโชว์รูมของเรา เรียกได้ว่าสีนี้นะฮะก็ขายดีพอๆกับสีขาวมุกเลย ออปชั่นของรถรุ่นนี้ก็มาครบๆเลยนะฮะมีรีโมทเปิดปิดประตูรถ สัญญาณกันขโมยกุญแจนิรภัยนะฮะมาครบเรียบร้อยนี่ ภายในก็ค่อนข้างจะหรูหรานะครับสำหรับเกรด Z พวงมาลัยนี่มาออปชั่นมาครบเลยระบบล็อกความเร็ว ระบบเชื่อมต่อบลูทูธต่างๆนะครับมาครบเรียบร้อย ภายในนี่ก็จะบุนุ่มเลยนะฮะคอนโซลนี่บุนุ่ม ถุงลมนิรภัยคู่หน้าเบรก ABS มาครบเลย เป็นจอทัชสกรีนนะฮะเชื่อมต่อระบบ Android ได้เลยนะฮะ Android iOS ใช้งานได้เลย เป็นเบาะหนังมาจากโรงงานเรียบร้อย เป็นเบาะแบบพิเศษนะฮะลดการสะสมของความร้อนนะฮะสำหรับเกรด Z ที่เป็นเบาะหนังมาจากโรงงาน และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะฮะสำหรับเกรด Z 4 ประตูนะฮะไม่ว่าจะเป็น รุ่นยกสูงหรือว่ารุ่นเตี้ยนะฮะสำหรับ 4 ประตูตัวนี้นะครับก็ มีช่องแอร์ทางด้านตอนหลังมาให้เรียบร้อยนี่ เดี๋ยวกำหนดการรับรถของลูกค้าท่านนี้ก็ช่วงประมาณ9โมงนะฮะน่าจะประมาณ9โมง9นาทีประมาณนี้ เมื่อคืนฝนตกสนักเลย เดี๋ยวเช็ดทำความสะอาด รถเพิ่มเติมสักครู่นะฮะ เดี๋ยวรอลูกค้ามาก็มาถ่ายบรรยากาศการ ส่งมอบกันให้รับชมมันอีก โอเคลูกค้าเดินทางมาถึง เซ็นเอกสารเป็นที่เรียบร้อยไปตรวจรับรถกันครับผม นี่สายพานอย่างดีเลยนะฮะดอกไม้ไปเลยครับผม ไม่ลืมของอะไรนะฮะ ลูกค้าก็จองรถมา2 เดือนได้มั้งฮะ <laughs> เป็น FC ที่อยู่ใกล้ๆกับโชว์รูมนะครับไม่ไกลกันมากลูกค้าก็สะดวกในการเดินทางมารับรถนี่เจ้าของรถนะฮะ4ประตู Highlander 1.9 Z เกียร์ธรรมดานะครับเปิดดูรถได้เลยครับ ถ้าถึงเวลาก็ไหว้ดอกไม้ได้เลย วันนี้ก็มี ผู้ร่วมแสดงความยินดีกันมากันหลายท่านนะครับ อย่าลืมนะฮะวันนี้วันที่1ตามสักนิดนึงนะฮะ ก็ขอให้ขับขี่ร่ำรวยนะฮะเดินทางปลอดภัย สำหรับลูกค้าทุกๆท่านนะครับ อันนี้ก็บรรยากาศการส่งมอบของลูกค้าท่านนี้นะครับ คุณมนัสชัยนะฮะขอขอบคุณมากๆเลย ที่ให้ความไว้วางใจนะครับก็จองรถกันมาก็ร่วมๆประมาณ2เดือนนะครับ ลูกค้าก็ไม่ได้รีบรับรถนะฮะก็พอดีเลย รถมาถึงก็ รับตามกำหนดที่ลูกค้าแจ้งไว้เลย นี่ สีเทาแลมโบนะฮะสวยนะครับสีนี้ สวยมากๆ <laughs>